ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือช่องหญิงไทยต่างแดนนะคะวันนี้แอดมินนก มาเกาะติดสถานการณ์ของประเทศไทยเมืองไทยแล้วเนาะตอนนี้เรา ก็เป็นที่ ทราบกันทั่วหน้าแล้วนะคะ ซึ่งเป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะ สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับพวกเราชาวไทยนะคะนั่นก็คือเราได้สูญเสีย สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะแม่ของแผ่นดินนะคะหรือที่เรา รู้จักกันในนามนะคะนั่นก็คือสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง ใน แอดมินนกขออนุญาตเรียกพระพันปีหลวงก็แล้วกันเนาะซึ่ง ท่าน ได้สวรรคตนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปีพศสากลนะคะปีสากลก็คือ สองพัน ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะสภากาชาดไทยนะ ด้วยอาการสงบนะคะเวลา ยี่สิบเอ็ด จุดยี่สิบเอ็ด น.นะคะท่านได้สูญเสีย สวรรคตด้วย อาการสงบนะคะ ซึ่ง ท่านได้เข้า รักษา ตัวนะคะ ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะจวบจนมาถึง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็รวมระยะเวลา หก ปีกว่านะคะและท่านก็จากไปนะคะสวรรคตด้วยอาการสงบนะคะ แอดมินนกจะพูดถึงประวัตินะคะประวัติคร่าวๆเล็กๆน้อยๆสั้นๆนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงนะคะ มีพระนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากรนะคะเป็นพระธิดา องค์ใหญ่นะคะคือ พระธิดาองค์โตนะคะ ในพลเอก พระวรวงศ์เธอกรม หมื่นนะคะจันทบุรีสุรีนาถนะคะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือหม่อมเจ้า ณัฐเขตมงคลนะคะ กิติยากรนะคะ ตอนนี้เราก็เป็นที่ทราบแล้วเนาะว่า สมเด็จท่านสวรรคตนะคะด้วยวัย เก้าสิบสามนะคะเก้าสิบสามพรรษานะคะ ซึ่งในระหว่างที่ ท่าน ได้ครองตำแหน่งพระราชินีนะคะคือท่านอภิเษกสมรสนะคะ หลังจากที่ได้อภิเษกสมรส ท่านก็ได้รับ พระอิสริยยศนะคะเป็น ขึ้นเป็นนะคะสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนะคะ หลังจากที่ ครองตำแหน่ง ภรรยาเจ้านะคะ เป็นพระราชินีเป็น พระมเหสีของกษัตริย์นะคะ เมื่อ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะคะพระภูมิพลอดุลยเดชได้ทรง ออกผนวดนะคะ ท่านได้ทรงแต่งตั้งพระบรมราชินีนะคะ เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะคะ แล้วหลังจากที่ ท่านได้ลาออกจากการผนวดแล้วนะ ก็ได้ ทรงแต่งตั้งพระอิสริยยศใหม่ให้กับ พระมเหสีของท่านนะคะนั่นก็คือ ได้ได้แต่งตั้งเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม ราชินีนาถนะคะ ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะ จะมีพระบรมราชินีนาถเพียงสองพระองค์นะคะ ซึ่งตั้งแต่ที่เมืองไทยมีพระมหากษัตริย์ได้ครอง ได้ครองอำนาจนะคะได้ครองราชสมบัติมานะคะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สิบณปัจจุบันนี้นะคะจะมีพระบรมราชินีนะคะ สองพระองค์เท่านั้น สมเด็จ พระบรมราชินีนาถนะคะสองพระองค์เท่านั้นนะคะพระองค์แรกนั่นคือพระศรีพัชรินทานะคะพระบรมราชินีนาถในเสด็จรอห้านั่นเองนะคะแล้วก็พระองค์ที่สองนั่นก็คือสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ พระบรมราชินีนาถในเสด็จรอเก้านั่นเองนะคะนี่คือในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองนะคะ ซึ่งมีสองพระองค์เนาะ และ ในระหว่างที่ท่านได้ครองตำแหน่งพระมเหสีนะ ของพระมหากษัตริย์นะคะ นั่น ของพระมหากษัตริย์นะคะท่าน ได้มีพระราชโอรสและพระราช พระราชธิดานะคะ รวมทั้งหมดสี่พระองค์นะคะ ก็ตามที่เราทราบกันเนาะสี่พระองค์ก็คือพระองค์แรกนั่นคือ สมเด็จ พระเจ้าพี่นางเธอนะคะเจ้าฟ้าอุบลรัตน ราชกัญญานะคะแล้วก็ องค์ที่สองนั่นคือพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะคะพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะที่เราเรียกกันว่า เสด็จรอสิบนะคะและองค์ที่สามนั่นก็คือสมเด็จ พระเทพศิรินธรนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือสมเด็จพระคณิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานั่นเองนะคะและองค์ที่สี่นะคะคือสมเด็จ พระเจ้าน้องยาเธอนะคะ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นั่นเองนะคะอืมโอเคเนาะ ก็ตอนนี้เราก็เป็นที่ทราบแล้วนะคะว่า เสด็จแม่ของเรานะคะพระพันปีหลวงนะคะได้สวรรคตแล้วนะคะด้วยอาการ สงบนะคะหลังจากที่เข้าไป รักษาตัวนะคะ ที่ โรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์นะคะสภากาชาดไทยเมื่อวันที่เจ็ด กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ ถึงพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะรวมอายุก็เก้าสิบสามพรรษานะคะ ท่านได้จากไป ด้วยอาการสงบนะคะหลังจากที่ประทับรักษาตัว มายาวนานนะถึงหกปีเจ็ด หกปีนะคะหกปีกว่านะคะ ซึ่ง แพทย์ก็ได้รับ ได้ ได้ถวายการรักษานะคะ ใช้ความพยายามอย่าง สุดความสามารถแล้วนะคะไม่สามารถที่จะ ยื้อท่านได้เพราะว่า ท่านก็ อยู่ในเกณฑ์ที่วัยชราเนาะ ก็อายุก็เก้าสิบสามพรรษา ถ้าเราเรียกภาษาบ้านเราก็คือโรคโรคคนชราเนาะคือแพทย์ก็ถวาย ถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วนะคะก็ไม่สามารถที่จะยื้อไว้ได้นะคะในที่สุดท่านก็จากไปด้วยอาการสงบเนาะ แอดมินนกนะคะในนามแอดมินนกนะคะก็ ขอแสดงความอาลัยรักอย่างยิ่งขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ ซึ่งความรู้สึกนี้ก็ ไม่แตกต่างจากพวกเราชาวไทยเนาะประชาชนชาวไทยตอนนี้ก็เศร้าเสียใจกันทั่วทั้งแผ่นดิน แอดมินนกขอกล่าวคำ ขอแสดง ความอาลัยรักอย่างยิ่ง ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม ราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ พระพันปีหลวงนะคะแม่ของแผ่นดิน ได้เสด็จสวรรคตจากไปด้วยอาการสงบสุขนะคะ ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะถ้าแอดมินใช้คำพูดที่ใช้คำราชาศัพท์ที่ไม่ถูกต้องนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ